โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง NumKung_Ch นะครับ
โห
เสียเวลาเนี่ย
โอเคครับผม <laughs> เอาทำเสียงดีๆก็ได้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง NumKung_Ch นะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Free Fire ให้ดูกันนะครับผม เออ มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะเอาโหมดอะไรกันดีนะ อันนี้ Zombie Invasion เล่นดีไหม ได้มา ฮ่าฮ่า ไม่เคย ไม่เคยเล่นเลยว่ะ โหมดนี้ ดูนะ ไม่หลุด <laughs> มา เดี๋ยวละ ลงไหนดี ปีมาตะกิแล้วกัน ดูซิจะมีคนไหม เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ เออ ปีมาก็ได้วะ เออ วิ่งสู้ฟัดด้วย เฮ้ย ไม่เอา เออ เอาอะไรดี เอาวิ่งสู้ฟัดแล้วกันอะ โอ้ คงไม่ได้แล้วแหละ ผมจะลงโพชิน็อกแล้วกัน โพชิน็อกจ๋ามาแล้ว เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า โพชิน็อกอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ไอ้บ้าเอ้ย เสียงดังไหมเนี่ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 กลางร่ม กลางร่ม โอเค มีคนลงไหมนะ ไม่น่าจะ เอ้ย มีวะ ไม่มี ไม่มี ไป ลงได้ โอ้โห my god ดูนั่นสิ โอ้โห ตายกันเป็นแถว มันมาแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงไหม มันมาแล้ว อยู่ใต้บ้าน ทุกคน ช่วยด้วย โอ้โห มากันเพียบ เฮ้ยเฮ้ย เก็บของก่อน อ้า เมาร้อนอีก โอ้โห เจริญ เฮ้ย มันมาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย โห หมดอะไรเนี่ย ซอมบี้ ซอมบี้เพียบเลย ซอมบี้เพียบเลย ช่วยด้วย โห ปุ่มรีเมาส์ โอ้โห อะไรอีกเนี่ย ผมอาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะ ไม่เคย ไม่เคย เออ เพิ่งฝึกเล่นเองนะ โห ข้างหน้าก็มี โห มีกันเพียบ ตายไปดิ มันมาเพียบเลย ตายไปดิ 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 ตายไป อุ้ย ข้างหน้ารู้สึกจะมี นอนไปดิ โอ้โห กดผิด โอ้โห วิ่งดิ สับตีนแตก ไปไปไป เฮ้ย ไอ้นม รอด้วย รอด้วย ไอ้อ้วน เฮ้ย ไอ้อ้วนมันตายยากจังวะ ไอ้ตัวนี้ พอมันตายปุ๊บมันจะท้องแตกปะ หรือว่าเรา หรือมันมาใกล้เรา นี่ไง เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ตายไปซะ นั่นไง ว่าแล้วมันจะวิ่งมาหา ไอ้ my god my god my god ทุกคน my god my god เอ้ย เอ้ย กดสิ เล่น ยู เอ็ม พี ดีกว่าเนาะ ข้างหน้ามีอีก เจริญ เจริญพรญาติโยม กดไม่ได้อีก เอา เฮ้ย ปุ่มกด มันวิ่งมาแล้ว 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 อ้า มีอะไรไหม มีอะไรไหม อันแรก ไม่เอา เอ่อ เลจิ้ง รีโหลด เมื่อศัตรูยิงล้ม เอ่อ เอ่อ เฮ้ย เอาอะไรดีเลือกไม่ได้เลยว่ะ วิ่งสู้ฟัดอีกรอบ อ่ะ ไม่ได้จริงๆ Fetching Bullet เมื่อศัตรูยิง อ่ะ เฮ้ย ไม่มีโด โห นี่ไงโดน พอสวย ข้างหน้ามีอีก เอ้ย เมาส์หลอน มาดิ กระจอก โห นี่ขนาดกระสุนซองนี่เอามาเยอะนะผมว่า เฮ้ย หน้ามีตัว ไปดิ ไปดิ เฮ้ย กดไม่ได้ อ้าว เจริญ เฮ้ย ตายไปดิ ตายไปดิ เฮ้ย มันวิ่งมาแล้ว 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 มันตามมา มันตามมา ทุกคน อยู่ด้วย ผมต้องกลับไปเอาไอ้นี่ก่อนว่ะ โอ้โห ต้องรีบ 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 หารีบแล้ว หารีบแล้ว ตายไปดิ ตายไป โอ้ยซอมบี้ก็เยอะเหลือเกิน มันวิ่งมาแล้ว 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 เฮ้ย เดี๋ยว โอเค ไปโปรปะเนี่ย แน่ หลบทันเว้ย หลบทันเว้ย เฮ้ย red zone red zone red zone เพิ่มก่อน เอาอะไรดี เอา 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 อันนี้ก็ได้อะ มันมาเรียบเลย มีอะไร drop ไหม โอ้โห สวยดิ เฮ้ย เมาส์ เมาส์มันชอบหล่อนวะ เฮ้ยเฮ้ย ขออภัยนะทุกคน ปกติผมเล่นในมือถือเอา อันนี้ผมลองเล่นในคอมนะครับ เฮ้ย เรียก airdrop ได้ละ ตายไปดิ มาฝึกลากหัวใน ว่างๆก็มาฝึกลากหัวใน ในโหมดนี้ก็ได้นะครับเนี่ย เอ้า อยู่ดีๆตัวคิวก็กดได้ เอ้า แปลกๆนะ เอ้ย โดน ใครยิง ใครยิงกู ตายไป ไอ้อ้วนไอ้ไอ้อ้วน อุ้ยเหม็นว่ะเหม็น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 มากเหม็นมาก ไอ้อ้วนแม่งยังเหม็นอะ เฮ้ย ผมอาจจะวิ่งวนเวลาเก็บของเลยนะทุกคน เฮ้ย อ้าวสวยดิ เอ็ม เจ็ดเก้า ได้สิบนัดนะฮะไปดิไป ไป ไป ยังดีกว่า ยังดีกว่าไป ไปครับไป เฮ้ยได้อีกแล้ว อะไรอีกเนี่ย เมื่อศัตรูยิงล้ม จะทำการเติมกระสุนอัตโนมัติ เอาเพกจิโอดีกว่า ไม่เอา วิ่ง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 ผมจะไปฆ่ามัน เมาส์ชอบหล่อนวะ เฮ้ยเหลือสามคน โอ้ย เฮ้ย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  เก็บสวย เฮ้ยมันไม่ตาย เกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว เฮ้ย เหลือสองตัว ช่วยผมด้วย ผมจะไปเอา โห ไม่ได้อะไรเลย ไม่มี ไม่มีอะไรเลย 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 อัพ อัพก่อน หาอัพก่อน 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 อ้าว อ้าว what อ้าว โอ้โห ทุกคนดูดิ damage สองหมื่น ฮะ kill เดียว damage สองหมื่น โอ้โห เลือด หลอกเล่นนะครับ ผมยิงซอมบี้ damage สองหมื่นหนึ่ง โห โคตรเยอะเลยนะ หาโซเล่นเนาะ ไป เดี๋ยวจะไปปิดคลิปแล้วทุกคน ผมจะไปปิดคลิปแล้ว เอาละครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยเลยนะครับผม ช่อง NumKung_Ch นะครับ NumKung_Ch นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย